ไฟต์พิสูจน์ราชันครับ น้องโอ๋ปะทะเดือดวลาดิเมียร์คุสมิน กู้ศัทธามหาชนศึก ONE หนึ่งหกหก ที่ประเทศกาตาร์ครับ ข่าวโดยคุณเพชรเชนโกจากเว็บไซต์ของ ONE Championship ครับ น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยเตรียมกลับมาระเบิดฟอร์มกู้ศัทธามหาชน และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าราชายังไม่ตายครับ พบกับวลาดิเมียร์คุสมิน นักชกตัวอันตรายจากรัสเซีย ราชาข้าพตายน้องโออาม่ามวยไทยนะครับ อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์วัย สามสิบเจ็ด ปีจากจังหวัดสกลนครครับ ขอกลับมาระเบิดฟอร์มเรียกศรัทธาของแฟนมวยชาวไทยอีกครั้ง หลังสะดุดพ่ายมา สอง ไฟต์ติด โดยจะพบกับทางวลาดิเมียร์คุสมิน มวยหมัดมากฝีมือวัย ยี่สิบหก ปีจากรัสเซีย ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับศึก ONE หนึ่งหกหก ศึกนี้นะครับจะจัดขึ้นณลูเซนสปอร์ตอารีนาประเทศกาตาร์ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้สำหรับน้องโอ๋นะครับในอดีตเคยถูกยกย่องให้เป็นนักมวยไทยที่ไร้เทียมทานมากที่สุดคนหนึ่ง หลังครองสถิติไร้พ่ายตั้งแต่เปิดตัวในศึก ONE ถึง สิบ ไฟต์และยังสามารถป้องกันบัลลังก์จากผู้ท้าชิงตัวอันตรายได้ถึง เจ็ด ครั้งติดต่อกันครับก่อนจะถูกกระชากเข็มขัดตกบัลลังก์ในการป้องกันตำแหน่งครั้งที่ แปด ครับตอนนั้นเขาก็แพ้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ราชันมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทจากแดนผู้ดีคนปัจจุบันก็ถือว่าโดนกดหมัดช็อกโลกแล้วครับปิดเกมแพ้น็อกไปอย่างรวดเร็วเมื่อต้นยกแรกของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับน้องโอ๋ได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งครับในศึก ONE ลุมพินี สี่สิบหก เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วแต่ยังคงไม่สามารถเรียกคืนฟอร์มเก่งได้ครับหลังพลาดท่าแพ้น็อกติดต่อกันเป็นครั้งที่สองนะครับก็ถูกความสดของนิโคคาริโลจอมบูเลือดเดือดจากสกอตแลนด์ครับเล่นงานเข้าให้อย่างจังจนทำให้เขาร่วงจากเก้าอี้เบอร์หนึ่งของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทลงมารั้งตำแหน่งเบอร์สองในปัจจุบันครับโดยการกลับมาครั้งนี้ถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญของน้องโอ๋ครับที่จะระเบิดฟอร์มเพื่อเรียกความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาจากแฟนมวยทั่วประเทศกลับมาอีกครั้งในขณะเดียวกันครับชัยชนะในไฟต์นี้ก็จะทำให้ประตูสู่การกลับไปท้าชิงบัลลังก์ที่เคยครองเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นไปได้ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับวลาดิเมียร์คุสมินมวยหมัดมากฝีมือจากรัสเซียนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอันตรายจากรุ่นแบนตัมเวทครับโดยเคยผ่านการแลกเดือดกับนักชกระดับพระกาฬอย่างเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็โจนาธานแฮกเกอร์ตี้มาแล้วถึงแม้เขาเองนะครับจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปทั้งสองไฟท์ที่กล่าวถึงแต่ก็เป็นการแพ้แบบไม่เอกฉันท์นะครับและยังได้ใจคนดูจากการต่อสู้อย่างสนุกเดือดสุดมันอีกด้วยขณะที่ผลงานไฟต์ล่าสุดของวลาดิเมียร์ครับชกไว้ในศึก ONE ลุมพินี สามสิบเก้า แม้ว่าเขาเองนะครับจะเป็นมวยแทนแบบกระทันหันแต่ก็ยังคงไว้ลายครับว่าเป็นตัวตึงประจำรุ่นโดยโชว์ฟอร์มไล่ต้อนเอาชนะคะแนนฟาบิโอเรอิสครับดาวรุ่งพุ่งแรงจากโปรตุเกสไปได้อย่างเหนือชั้นและการที่เขาถูกประกบมาให้เจอกับนักมวยระดับตำนานอย่างอดีตแชมป์โลกน้องโอในครั้งนี้ครับถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญของวลาดิเมียร์คุสมินที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าเขามีดีพอที่จะก้าวข้ามไปอยู่ในตำแหน่งท็อปของรุ่นนี้ได้นะครับก็ถือว่าเปิดศึกให้ดีเลยละครับเพราะว่าหากเขาชนะน้องโอได้เขาน่าจะมีสิทธิ์เข้าไปชิงบัลลังก์ในรุ่นนี้เหมือนกันละครับส่วนน้องโอนะครับไฟต์นี้คือไฟต์ชี้ชะตาอย่างแน่นอนครับหากแพ้คงต้องบอกลากันเลยละครับแต่ถ้าชนะนั่นคือโอกาสของเขาครับต้องคว้ามาให้ได้เป็นกำลังใจให้น้องโอของเราด้วยนะครับศึกกู้ศัทธา ONE หนึ่งหกหกที่กาตาร์แฟนมวยชาวไทยเป็นกำลังใจให้น้องโอด้วยนะครับ